ปลาคอพอดีหล่นพอดีปลาคอปลาดุกนาครับ ปลาสุบบ่อสุบหนอง บักหอยเดือปลาย่อนครับเฮ็ดบด ทางนี้สิเป็นเขียดจะนาเขียดจะนาหรือว่าเขียดทรายนั่นล่ะ โต มาแล้วเด้อครับเริ่มมาแล้วเอาไปหมกเอาไปเฮ็ดเหยื่อก็ได้ กำลังมี
เสือโคร่ง1 แพ็คผู้พร้อม
บรรยากาศตลาดนัดเช้าวันศุกร์ครับอำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานี สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุขคนครับเช้านี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดเช้าวันศุกร์ครับ อำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานีตลาดนี้เพิ่นมีทุกเช้าวันศุกร์ครับพี่น้องผู้ใดอยากมาเลาะมาเที่ยว มีทุกเช้าวันศุกร์ครับเป็นสินค้าพื้นบ้านเป็นอาหารตามฤดูกาลเป็นของใส่ในครัวเรือนครับ
ข้างบ้าน
ทางนี้จะเป็นพวก
เดี๋ยวก่อน
หวดกระติบข้าวมวยกระด้ง
เจเพชรข้างผู้ปลอม
ของใส่ในครัวเรือน
ต่อยอดต้นทุน50 บาท
มีเสียงเจ้าเจ้าจังหน่อยเด้อพี่น้องครับเพิ่นมาหา ไอ้บอกบุญนะนะงานบุญทางบ้านเพิ่น
ทีมงาน
ตัวนี้จะเป็นแหเป็นม่องครับ
อาทิตย์
เบิ่งทางนี้สิเป็นของบ้านครับสลาย
สปอร์ต
เป็นผักเป็น บักหอยครับพี่มาเบิ่งหอยสังเวียนนั่นคือ
จากลาย
ของบ้านครับทางนี้
สมุนไพรโบราณได้ครับเด้อแก้เจ็บแอวแก้ปวดขาเด้อ
อันนี้มาจง แจกมันมาไปถิ่มใส่ดินมันก็เกิดตัว
ใส่เบิ่ง
ซ้ำให้ก่อน
นี่เป็นหอยเขาเอิ้นหอยสังเวียน เนื้อมันจะเต็มกว่าครับตัวนี้จะเป็นหอยจุบ ปูนา <laughs> แต่ละสีใส่ปูนาละ มีแต่20 บาทนะครับทางนี้ก็จะเป็นเห็ดบด เห็ดบดนี่ก็20 บาททางนี้เป็นบักหอยจุบ หอยจุบนี่ก็กองละ20อู้ผลทางผลพอเรากำลังเทอยู่ ของบาทเนาะครับ บักหอยอู้ขึ้นหอยใหญ่สุดเลย เติมอยู่เรื่อยแล้ววะ <laughs> เอาใส่หลายแล้วก็เติมเขาเติมเขา กองละ20บ่พ่อ ครับ20 บาทเท่านั้นเด้อครับแล้วเฮ็ดหลายขนาดเลย เทใส่อยู่บ่ถอย ว่าแต่มันหน่อยแล้ว <laughs> บรรยากาศยามเช้าๆครับอากาศเย็นครับมื้อนี้อุณหภูมิ16 องศา 16 17 องศาครับบ้านเฮา อำเภอโพธิ์ไทรอุบลราชธานีหนาวขนาด อากาศเย็นอากาศหนาวพี่น้องครับ ก็ไข้แน่ไข้ก็มันฮ้อนอยู่ฮ้อนบ่มีจักหม่องอยู่ หนาวห่มผ้าก็ได้พิงไฟก็อุ่น เป็นจังไดเนาะทางนี้เนาะ
มีตัวมักเสียนมาดิ
บ่ได้สัตว์น้ำเลยเนาะ
บ่ได้จ้ะ
<laughs> มันหนาวแม่นบ่
ได้สัตว์ในป่า
ได้แต่สัตว์ป่าสัตว์บกเหรอ ลงน้ำบ่ได้หนาวยามนี้
เกี่ยวทันใดเลย
ผักเสียนมีไข่ลูก มีบักนัดแถวทางนี้ หาสัตว์โคกเข้าก่อนเรา ลงน้ำบ่ไหวหนาวหลาย บรรยากาศดีครับบ้านเฮาช่วงนี้อากาศเย็นเย็นผักกำลังมาหลาย ฤดูหนาวนี่พลาดบ่ได้สิแม่นผักครับผักราคาถูก มัด5มัด10 บาทครับเพิ่นปลูกเองขายเอง ผู้เฒ่าบ้านเฮา
แล้วม่วน
ป๊าโธ่แม่นบ่ นึกว่าเราโยกแต่เพียงบ่ไป ไปเบิ่งหมอลำลาวนำกันครับวันที่30อยู่วัดป่าผานางคอยเพื่อทางบันดงนา ตอนนี้ไปหาเราเบิ่งของกินก่อน เบี้ยบักพริก กระปูครับกระปูขุด เมื่อวานผมซื้อเมื่อแล้วล่ะกระปูนา เป็นปูขุดครับช่วงนี้ทางนี้ผักกะแยงผักหอม อากาศหนาวอากาศเย็นหลาย ผู้เฒ่าก็สั่นงอกๆแงกๆ <laughs> ผักหอมผักกาด มัดละ10 บาทเท่านั้นเด้อครับทางนี้ เราหนาวเหรอ ตอนนี้บักหอย เบิ่งบักหอยจุบ หอยจุบ เอาอยู่บ่เฮา ซื้อบ่ออมบ่ บักหอย บักหอยมาเอาบ่ เอาอีกนะ คนมักหอย ป๊าดโธ่
แล้วม่วนอีหลี
เราม่วนเราม่วน ได้ยินเสียงหมอลำเพิ่นม่วนเด้อ ไปเราทั้งหมาเราก็มาเอ้า ทางนี้เป็นป่าครับปลาดุก ปลาดุกตัวงามอยู่ เป็นปลาดุกเลี้ยงครับ เราเบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นแล้วเขาแล้วน้ำเบิ่ง โอ้มื้อนี้คนหลายนะครับซ้ำนี่ถือว่าหลายเด้อตลาดบ้านเฮาครับ ซอยนั้นคนคือหลายครับบ่ ตอนนี้จะเป็นเห็ดบดป่าเป็นกระปูนาพอเราเอาเห็ดบดป่ามาขายแล้วครับ ช่วงนี้ฤดูกาลนี้ก็สิแม่นเห็ดป่าล่ะพี่น้องครับหลาย เห็ดบดป่า อ๋อทางนี้เห็ดอิหยังกันเนี่ย
วันอาทิตย์ที่30พฤศจิกายนนี้พบกันให้ได้ในงานผ้าป่าสามัคคี
คุยกันบ่ฮู้เรื่องปานใดเด้อครับเสียงดังในจังหน่อยมื้อนี้ เสื้อผ้าครับทางนี้เสื้อขายดีขนาดเลย เสื้อแบบผ้าล่มผ้ากีฬาเสื้อกีฬาครับทางนี้
เนี่ยอีหยังจะนี่
สายบุญคอยจะใส่เนาะ สาย ไปชีวิตชีวีแล้ว
ปลาย่อนบักหอยเดือเห็ดบด ของป่าฮะ บักหอยเดือปลาย่อนกับเห็ดบด ทางนี้สิเป็นเขียดจะนาเขียดจะนาหรือว่าเขียดทรายนั่นล่ะ โต มาแล้วเด้อครับเริ่มมาแล้วเอาไปหมกเอาไปเฮ็ดเหยื่อก็ได้ กำลังมี เห็ดบดก็มี บักหอยเดือก็มี มาฮอดขอนไม้แล้วอะเห็ดบดป่าครับนั่น มีฮอดผักดังขม ไปใส่ขัวหนู มันบ่ทันค่อยเกิดปานใดเนาะเดี๋ยวนี้มันกำลังเริ่มเกิดครับเกิดเป็นบางหม้อง
มันก็ออก
ฮอดแต่ออก
กอกก็มี
บ่ทันหลายนี่ผักดังขมส้มผัก ปูดองปลาย่อน
ดองปลายอด
บักกอกปลา
ผักกาดลาบปลาดุกก็มี
ส้มผักกาดลาบปลาดุกก็มีแล้ว ตัวนี้สิเป็นหน่อไม้ครับ
ลาบใส่ข่าอ่อน
หน่อไม้บักสังบักสังหน่อไม้บักใหญ่นะ มีครบชุดครบเครื่องเลย จังว่าทางนั้นคือคักแต่ทางนั้น คนลุ่มคนลุ่มครับคนลุ่มซื้อ ผักเมก เห็ดนางฟ้านางลมตัวนี้เป็นปลาครับปลาค่อ ว้าย <laughs> โตอ้วนดีเนาะปลาแล้ว ปลาค่อพอดีหล่นพอดีปลาค่อปลาดุกนาครับ ปลาสุบบ่อสุบหนอง โลละ150ด้วยครับปลาค่อ ปลาค่อปลาดุกคือกัน140 150คือกัน ดุกนา ใส่หน่อย ทางนั้นก็
ใหญ่กว่าหมู่แม่มัน
แม่มันตัวหนึ่งแม่นบ่ ขายเรามาขายปลาดุกปกติเราสิขายของป่าครับ ขายพวกบักหอยเดือขายพวก เห็ดบดมื้อนี้ช่วงนี้เราเล่นปลาเล่นปลานาสูบปลานาเพราะว่า เขาเจ้าแล้วข้าวแล้วน้ำแล้ว เริ่มสูบบ่อสูบหนองครับช่วงนี้ คนหลายอยู่ครับ ทางพี่จะเป็นปลาโขงปลาโขงในช่วงนี้สิบ่ค่อยหลายปานใดเด้อครับเพราะว่าอากาศมันเย็น สิมีอยู่แต่ว่าก็บ่หลาย ห่านแม่ร่อนสิมีปลาคบปลาเขียปลาย่อน แล้วสิเป็น เห็ดบด เห็ดบดป่าคือกัน อากาศมันเย็นครับช่วง ปลาสิบ่ค่อยขึ้นปานใด บ่ค่อยฮู้เรื่องปานใดดอกพี่น้องครับคุยกันไปรอเบิ่งบรรยากาศนำกันซื่อๆครับเพราะว่ามื้อนี้ เสียงเพลงดังแฮง เพิ่นมาบอกบุญ เล่าบุญครับ เพิ่นสิมีงานผ้าป่า เฮ็ดทางขึ้นจากบ้านดงนาครับ เพราะว่าบ้านเพิ่นบ้านดงนาอยู่เทิงภูเทิงเขาครับอยู่แถวอำเภอศรีเมืองใหม่พุ่นนะพี่น้องครับ ทางนี้ก็สิเป็นบักหอยเดือเป็นหนูหวาย เป็นเห็ดบด ไปเลาะพ้อกันซุหม่อง บรรยากาศตลาดบ้านเฮาครับ
ผมหลบผมโลนได้หมดแต่ว่ามัน
หนูหวาย2ตัว แล้วก็เป็นเห็ดบดป่าเป็นบักหอยเดือ ของบ่ค่อยหลายโอ้ อีก2ตัวอยู่พุ่นแม่นบ่พุ่น อีก2ตัวหอยอยู่พุ่น บักหอยเดือ50 บาท บ่มีไผกินนำเพิ่นดอกมันขม เขากินบ่เป็นนะ แต่ว่าเรามักขมอะนะ บักหอยเดือครับถุงละ50 บาทเลย ประมาณนี้ล่ะราคามันก็สูงแน่นะครับบักหอยเดือมันสิแซ่บยามนี้ ยามนี้บักหอยมันๆนะ คือได้ของบ่หลายครับมื้อนี้
โอ้ยได้บ่หลายอยู่มันน่ะเขาเจ้ามาซื้อ
อ๋อมันเบิด หรือว่าข่อยมาสายบ่ ได้มาหลายแต่มันเบิดแล้วไปเดี๋ยวเลาะไปทางใดล่ะไปทางพุ่นเนาะ
เจ้า ไปกับหลงเจ้าดิ
ไปรอมาพี่น้องครับ ของบ่ค่อยหลายปานใดเด้อมื้อนี้เพราะว่าอากาศมันเย็น พี่น้องบ้านเฮา ของแนวอยู่ในน้ำเพิ่นก็บ่ค่อยหากันครับ หนาวมื้อนี้16องศากลางคืน15แม่ข่อยเราเก็บบักแตงบ่เอาบ่บักเขียสมเฮามีอยู่บ่
เกลือบ่
จ้า จักบาทแม่ถุงจักบาทบักเขียเฮา
แบบนี้แบบโง่เด้อพี่น้อง
หืม
แบบนี้แบบซื่อค่ะ ถุงละ20ค่ะ
ถุงละ20บ่แม่เนี่ย
แม่นลูก
แบบยังก็แล้วบ่
แบบหยังก็ได้ล่ะ แบบโง่แบบโง่แล้วเว้าบักแตง
แตงแบบงูก็แบบซื่อ
เออบักแตงมันมีแบบงอกับแบบซื่อ เอาแบบใด แซ่บสู้แบบแล้วอะ
แบบโง่อันนี้แบบซื่อแบบก็ติซื่อแต่ต้นนี้
จอหยัง
เห็นหมูโง่ใส่ได้หลายๆซื่อก็ใส่ได้น้อยๆนี่ซื่อนี่โง่
เออ
มะเขือ
เขือ20 บาทไป เอามาจากสวนใหม่ๆเลยขวนมือมันยังเขียวๆอยู่ พอแต่เก็บ
ยังติดบนเลยค่ะ
ดอกยังติดก้นอยู่ อากาศเย็นพี่น้องครับ เลาะชมบรรยากาศนำกันครับของบางอย่างก็บ่ได้ถามราคาเด้อพี่น้องครับพามาเลาะมาเบิ่งมาชมบรรยากาศ วิถี ชุมชนบ้านเฮาครับ
เอาความเพียงเสียผู้ชอบก็ให้
วิถีชีวิตพ่อค้าแม่ค้าบ้านเฮาหาสิบหาแนวมาซื้อมาขายกัน
ถูกหวยว่าบ่ซื้อก็ให้รวยๆเด้อจ้ะ รางวัลที่หนึ่งเด้อ
อากาศมันก็ หนาวช่วงนี้ของก็บ่ค่อยหลาย
บ่อยากเด้อ
ผัก สดๆ
กับมาฮูก็10 บาทจ้า
มีแนวอยากเอาปะ คือสดแต่ผักเรา
เอาบอกขายที่สดก็10 บาทก็มี
แตงบ่ แล้วแต่เอาเด้อ
บาทก็มีเด้อค่ะเด้อ
หาแนวกลับ
แตงบ้านเฮาค่ะ อ่อน
แตงอ่อนๆเลย แม่บ้านครับ
แตง
ได้บักหอยบักแตง กินแต่หอยกับแตง <laughs> เป็นจั่งใดเนาะทางนี้เนาะ แหนมตุ่มแหนมตุ่ม
โอ้ยให้เงินแสนลังก็บ่
ใครจะบ่อันเอ็ดแนวฟังเนาะ
เงินล้านลัง เขา
ไปพี่น้องครับเลาะนำกันอีก ผักกันจอง ผักก้านจองผัก กาด เขาเอิ้นกาดกระจ่อนบ่เนาะผักกระจ่อนครับ ผักชี ปูนาเห็ดบดป่า เห็ดบดป่ามีเอียนมีบักหอยเดือครับ ช่วงนี้เห็ดบดป่ามันหลายอะนะตอนนี้สิเป็นเอียน เป็นบักหอย
ว่าเยซู
เห็ดบดป่าครับ
ผู้
ตามฤดูกาลมัน ของแซ่บบ้านเฮาของบ่ค่อยหลายครับแต่ว่าคนหลายแหน่จักหน่อยอยู่มื้อนี้คนก็ถือว่าหนาตาอยู่ แต่ผมพาเลาะเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยครับ ส่องเบิ่งนำกัน ทางนี้สิมีบักกอกบักกอกป่า แดดมาแต่เช้าอยู่ครับแต่ว่าอากาศก็ยังหนาวยังเย็นคือเก่า <laughs> ไปแบบไป <laughs> แม่นหยังระบาดเนี่ย มื้อแลงทางใดครับมื้อแลง มาเลาะเบิ่งครับนำแม่เรามีกบนาเด้อมื้อนี้
เออกะกำเราก็ไป
กบนา ตอนนี้ก็กบนา ของแซ่บบ้านเฮาครับตามฤดูกาล กบนาเขียดเจ้านากำลังมาตอนนี้บักหอยเดือซื้อมาแต่ทางพุ่นแล้วมื้อหน้าจังสิมาอุดหนุนเด้อบักหอยนี่เด้อ หอยเดือของแม่เรา หน่วยใหญ่ๆครับ มื้อหน้าผมยังสิอุดหนุนอิหยังล่ะบักเอาบักพริกที่ล่ะจักเช้าไป ซื้อบักพริกนำเรา น่าเห็นบ่ล่ะ
เบิ่งดูล่ะหน่วยไหนมัน
บ่เผ็ดบ่เอาได้บ่ <laughs> คันมันเผ็ดคันมันเผ็ดนี่เอา
กัดดากใส่รถ
ไอ้เขียดไส้เขียดไส้เขียดเจ้าหน้าครับช่วงนี้กำลังมาเอาไปหมกแซ่บเด้อพี่น้อง ผู้ใดเคยกินเนี่ยมันหอม
หลาย เขาก็ได้ข่อยหลายคือกันเขาก็ได้ข่อยหลายคือกัน
ไผบอกกันบ่เต้นให้ผมถ่าย เดี๋ยวเด้อ ได้บักพริกเอาได้หยังแหน่แล้วเฮาได้นี่เนาะบักพริกบักเขือไป
หอยสองหอย
บักหอยสองอย่าง คนมักหอย ผมน่ะมักหอยน้อยเพิ่นมักหอยใหญ่ <laughs> ยอดแสงเนี่ยจังหน่อยได้อพี่น้องครับเอ้ยเราขึ้นมาเที่ยงพี่ ย่างไปเบิ่งปลาแม่น้ำโขงครับ ลูกค้ากำลังเข้ามาหลายช่วงนะ เฮ็ดบดปลาเหรอ โพดโพช่วงนี้เฮ็ดบดปลาหลายขนาดเลยครับ เฮ็ดบดปลาเฮ็ดบดอ่อนๆเลย ดอกอ่อนดอกแก่ก็มี ทางนี้จะเป็นปลาแม่น้ำโขงครับ ปลานาง ปลานางปลาอีกำอีตูปลาแข่
แต่ว่าตกขาว
ที่แรกผมว่าจะไปเลาะตลาดทั้งกุดข้าวปุ้นครับ ตื่นบ่ไหวช่วงนี้อากาศมันเย็น
ทำเป็นตกขาวคันตามแขน
ออกจากที่นอนยากแหน่จักหน่อยครับ
ตรงนั้นครับพี่น้องหรือทำเป็นทั่วก็มี
ก็เลยได้มาเลาะตลาดใกล้บ้านคือเก่า
ปล่อยไว้นานๆนะครับ
ขับรถมาประมาณ20กว่ากิโลพี่น้องครับมาฮอดทางนี้
อาจจะเป็นมะเร็งในมดลูกได้ครับ หรือว่าเป็นเนื้องอกในมดลูกได้ง่ายๆเกี่ยวกับมดลูกไม่ค่อยดีมดลูกอักเสบ
บักหอยอิหยังบักหอยไง่บ่ตัวนี้
น้อยปวดเอวมีตกขาวไหลออกมา เดือนมาไม่เป็นปกติ2 เดือนมาทีหนึ่ง3 เดือนรอบเดือนมาทีหนึ่ง
นี่อย่าง
กับเปรกับปล่อยคล้ายกับน้ำล้างเนื้อล้างผ้า
ปลาเข็ง ปลาเข็งหน้า3ถุง50ถุงละ20 บาท
คนที่เป็นมดลูกไม่ดีนะครับทำให้รอบเดือนไม่ปกติ บางคนก่อนมาแต่ละทีสำหรับผู้หญิงเรานะครับพี่น้องปวดเอวมาก
มีแต่ปูนามีแต่หอยนาครับมีแต่ของนาของธรรมชาติแล้วตอนนี้เป็นปูขุด
มากปวดก่อนรอบเดือนจะมา บางคนนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเพราะอะไรครับเพราะมดลูกอักเสบเหมือนกัน
หอยจุบหอยขม
ขนาดไข้ทับฤดูประจำเดือน
อ๋อ ห่านขามาเต็มเลย
เกี่ยวกับมดลูกไม่ดีนะครับพี่น้อง
เบื้องร้านเรา
บางคนก่อนฤดูจะมาแต่ละทีจะรู้สึกเวียนหัวหน้ามืดตาลายฤดูประจำเดือนมาทีหลังนี่มันก็เกี่ยวกับมดลูกไม่ค่อยดี
แล้วแต่เดี๋ยวเรา
ให้พี่น้องมาซื้อเอาไปรักษานะครับเงินเป็น
เบิ่งปลาแม่น้ำโขงนะครับป๊อดมานี่ปลาโขงมาหลายขนาดเลย
จะเป็นยาถ่ายพยาธิเราก็มีนะครับพยาธิในที่นี้ไม่ใช่พยาธิโอ่งครับ เป็นพยาธิอะไรแน่นอน
หาดแม่น้อมมานี่ได้ปลามาหลายด้วยครับมานี่อากาศหนาวก็ บ่ย้านคือผู้เพิ่นไปหาก็ได้
ท้องโตพุงโตก้นบอดพุงป่องร้องกินร้องหิวไม่ได้
มื้อวานปลาบ่มีครับ แต่ว่ามื้อนี้ปลาหลายขนาดเลย
อย่าหาปล่อยไว้นะครับ
ทางนี้จะเป็นปลาตอง
นอกจากจะทรมานลูกหลานเราแล้วนะครับมันก็คงจะทำให้เราพ่อแม่ไม่ได้พักผ่อนไปด้วย
ตองกายใหญ่ปลาโจก
กำจัดมันซะนะครับพี่น้องด้วยสมุนไพรยาถ่ายพยาธิสูตร
โอ้หลายอย่างเลยครับปลาเรามื้อนี้ ปลาโจกปลาย่อน
ชะงัดในการฆ่าถ่ายพยาธิ
เบิ่งลูกค้าเพิ่น
รับประทานง่ายถ่ายปกติ ไม่ว่าจะเป็นพยาธิตาขอ
หลายคือเก่าครับลูกค้าเพิ่นทั้งลูกค้าปลาทั้งลูกค้าของป่าเพิ่นมีฮอดหนูหวาย
พยาธิกระต่ายพยาธิไส้เดือน พยาธิหู ขึ้นชื่อว่าเป็นพยาธิที่อาศัยอยู่ในลำไส้นะครับ
มีหนูหวายมีหมูป่ามานำพี่น้องพุ่นนะ
รับรองเลยครับตายเกลี้ยงครับ
ลูกค้าเพิ่นหลายหลาย
ตายออกจนหมดทุกอย่าง รับประทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับผมเป็นยาลูกกลอนที่ทำจากผงมะเกลือแก่น
คึกคักคือเก่าครับ
ใบ แขกเล็บมือนาง ยาดำนำมาต้มเคี่ยวรวมกันจนน้ำมันแห้งเหือดปั้นเป็นลูกกลอนบรรจุกล่องเพียงฉลากขายเพียงห่อละ10
พอเราเหลือกับปลาครับ ลูกค้าเพิ่นก็กินดีนะครับกินปลาโขง
บาทเท่านั้น
ช่วงนี้มันอยากหายากแหน่จักหน่อยปลามันบ่ค่อยขึ้นครับหน้าหนาวจังซี้
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ยังได้กินไข่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายยังได้กินเนื้อเลี้ยงหมูเลี้ยงจระเข้ยังเอาออกมาหาเงินได้
เพิ่นมีปลาเอิญนำ ปลาเอิญก็มีปลาโจกก็มี
แต่ถ้าหากเลี้ยงพยาธิมีโอกาสตายอย่างเดียวครับพี่น้อง
พอเรากำลังจับสิเป็นปลาโจกเด้อครับทางนั้น
ซื้อหายาถ่ายพยาธิของเราเอาไปเลี้ยงเอาไปถ่ายกันเถอะครับเพื่อสุขภาพของลูกหลานและตัว
แล้วบ่หนาวบ่
เราบ่หนาวเราฟันจนฮ้อน
ท่านเอง ประการสำคัญครับ ท่านต้องหลีกเลี่ยง
ปลาโจกปลาเอิญปลาตองกาย
ในการทานอาหาร เพราะมันเป็นสาเหตุสำคัญในการทำให้เกิดพยาธิในลำไส้
เบิ่งพ่อพี่พามาเบิ่งมีหนูไหวนำเด้อครับคุณ
คนเราเมื่อมีพยาธิแยกกัน
หนูไหวเหรอ
มันก็จะทำให้ร่างกายอ่อนเพลียง่ายแล้วก็มักจะมีโรคแทรกซ้อนเช่นเป็นแผลในกระเพาะอาหารท้องอืดท้องเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยว
หนูไหวหมูป่า ปลาเอียบปลามัก
ถ้าถึงขั้นรุนแรงก็อาจจะเป็นมะเร็งในลำไส้ได้
เออมื้อนี้ได้ปลามาหลายมื้อนี้
กันเอาไว้เถอะ
เมื่อวานปลาบ่มีแม่น้อมวะ
กันไว้ดีกว่าแก้แก้แล้วมันจะแก้ไม่ทัน ยาถ่ายพยาธิเพียงห่อละ10 บาทกับ
ตลาดใหญ่ก็อัดมาหลายตลาดน้อยก็มาน้อย
สามารถทำให้ร่างกายของท่านฟื้นสุขภาพดีขึ้น
ของป่าหาดแม่น้อมนะครับเพิ่นมีอยู่ประจำของป่าปลาแม่น้ำโขง
ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับลูกหลานสามารถจะร่าเริงแจ่มใสกินข้าวได้ร่างกายสมบูรณ์
โอ้เฮ็ดเรากล่องละ20 แล้ว
ลองเอาไปใช้กันดูครับ
กล่องละ20เราเห็นหลายเด้อพี่น้องพุ่นนะ
ข้าวตอนเย็นแล้วก็กินได้เลยครับหรือจะกินตอนตี
โอ้ มันมี 20 มี 40 50มีหลายราคา
4 ตี 5 ก็ได้ครับ กับข้าวพยาธิปีละครั้งนะครับ
เห็ดบดครับตัวนี้เห็ดกระด้าง
ไม่ได้กินกันทุกวี่ทุกวัน
เอาไปซุปเด้อพี่น้องตัวนี้
ปีหนึ่งทำข้าวพยาธิสักทีหนึ่งเพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์ของท่านและ
สำหรับคนมักซุป ทางนี้จะเป็นบักหอยเดือแล้วครับ
คนไหนธาตุหนักก็กิน2ห่อ
หอยเดือลูกใหญ่ๆเลยพุ่นนะ
ธาตุเบาก็กินห่อเดียวรับรองเห็นผลแน่
ถุงละ 100เดียวมีหอยเผือกพร้อม
สำหรับทางด้านน้ำมันว่าน108ครับตัวนี้ครับเป็นน้ำมันว่าน108เป็นน้ำมันว่านที่เคี่ยวจากน้ำมันงาผสมกับว่าน 108 ชนิด
หอยเดือ หอยเดือเผือก เป็นกิโล
เคี่ยวจนได้น้ำมันว่านที่มีสรรพคุณในการรักษาบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามแขนตามขา
เห็ดบดเราก็มาหลายเด้อครับเป็นของป่า
ปวดตามเส้นตามเอ็นปวดตามกระเบนเหน็บเจ็บสันหลังชาเท้าชาหัวมือหัวเท้าเคล็ดขัดยอกช้ำบวมตาแดงตาแฉะช้างเกี่ยวเคียวบาดตะปูตำน้ำร้อนลวกไฟไหม้แผลสดแผลเน่าแผลเปื่อยกระดูกหักแขนด้นหรือบางคนเป็นไฟลามทุ่งซึ่งทางการแพทย์เขาเรียกว่างูสวัสด์
ฮ้านแม่น้อมของป่าเพิ่นจะหลายครับ หอยเดือเพิ่นก็ขายกันอยู่ กิโลละ 160 บาทประมาณนี้ครับ บรรยากาศ ยามเช้าๆครับ ผู้ใดยังมาเลาะมาเที่ยวครับตลาดนี้เพิ่นมีทุกเช้าวันศุกร์ครับที่
ใช้สำลีจุ่มทาบางๆให้ทั่วครับพี่น้อง
อำเภอโพธิ์ไทรครับอุบลราชธานีบ้านเฮา
การที่เป็นอยู่ก็จะทุเลาลง
มีของป่ามีอาหารตามฤดูกาล
น้ำมันว่าน 108 เหมาะสำหรับซื้อไว้ประจำบ้านประจำเรือน็ครับเผื่อเอาไว้ในยามต้องการ
ช่วงนี้เป็นหอยเดือเป็นเห็ดป่าเป นบดป่าครับแล้วก็สิเป็นปูนาหอยนาครับหลายช่วงนี้ปลานาไปซั่นล่ะพี่น้องครับ
เผื่อลูกเผื่อหลาน เผื่อเพื่อนบ้านครับที่มีอาการดังกล่าวจะได้